หนังสือสัญญาว่าจ้างรับจัดงานสลิปการโอนเงินแล้วก็ข้อความแชทสนทนาเป็นหลักฐานที่ผู้เสียหายนั้นนำไปยื่นต่อพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ค่ะเพื่อให้ดำเนินคดีกับบริษัทรับจัดงานแต่งหรือว่าออแกไนซ์แห่งหนึ่งในอำเภอเมืองบุรีรัมย์หลังจากที่ได้โพสต์รับจัดงานแต่งงานในสังคมออนไลน์โดยมีโปรโมชั่นให้ลูกค้านั้นเลือกซื้อในราคาพิเศษพร้อมบริการทั้งทำผมแต่งหน้าทำประตูทางเข้าพานขันหมากพานบายศรีหรือมาลัยบ่าวสาวแต่ว่าเมื่อลูกค้าโอนเงินให้กลับไม่เป็นไปตามสัญญาจ้างค่ะ ตัวแทนผู้เสียหายเปิดเผยว่าบ่าวสาวหลายคนนั้นเสียความรู้สึกค่ะเพราะว่าวันแต่งงานของตัวเองนั้นควรเป็นวันที่มีความสุขและก็ได้รับสิ่งดีๆในชีวิตแต่กลับถูกบริษัทออแกไนซ์นั้นหลอกบางคู่นั้นโทรไปตามทางที่บริษัท โทรไปทวงนะคะตามที่บริษัทนั้นได้ให้เบอร์เอาไว้บริษัทก็ไม่รับสายค่ะก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันวุ่นวาย ทั้งนี้จากการสอบถามก็ทราบว่างานแต่งในเดือนธันวาคมและเดือนมกราคมปีหน้าเนี่ยมีคู่บ่าวสาวถูกหลอกมากกว่า สี่สิบ คนมูลค่าความเสียหายหลายล้านบาทค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่บ่ายโมงก็คือติดต่อทางร้านไม่ได้แล้ว ติดต่อไม่ได้เลย นะคะ ก็ มาทราบอีกทีนึงว่าน่าจะโดนโกงแน่ๆ หรือโดนเทงานแน่ๆ ก็ตอนหกโมงเกือบทุ่มหนึ่งเพราะว่าเหมือนเห็นเขาไปเห็นเห็นมีคนไปคอมเมนต์ในเพจอะค่ะ ว่าจะเทใช่ไหมก็เลยเหมือน น่าจะ feel เดียวกัน น่าจะโดนเทก็คือนั่นแหละค่ะก็รู้ตัวอีกทีก็คือตอนทุ่มหนึ่งว่าของวันที่ยี่สิบสี่ก็คือเขาไม่มาจากสถานที่ให้เราแล้วแน่ๆ ก็เลยได้ไป เนี่ยค่ะได้ไปติดต่อที่ร้านใหม่
ขณะที่เจ้าของร้านที่ถูกกล่าวหาก็ได้โพสต์ชี้แจงนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนโดยระบุว่าทางร้านไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ค่ะเนื่องจากว่าเจอภาวะล้มละลายจัดการรายจ่ายไม่ไหวแต่ทางร้านเนี่ยจะทยอยเคลียร์ค่ามัดจำโดยแบ่งจ่ายให้ได้ทุกคนเพื่อที่จะรับผิดชอบทุกงานโดยขอโทษลูกค้าทุกคนเชื่อมั่นในฝีมือแล้วก็จะหาเงินเนี่ยมาทยอยจ่ายจนครบแต่ว่าเมื่อผู้เสียหายและรายโทรศัพท์ติดต่อกลับไปเพื่อที่จะมาพูดคุยไกล่เกลี่ยกันกับไม่สามารถติดต่อได้ค่ะจึงได้เดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ